แอป Shopee Lazada อะไรพวกเนี้ยเขาเนี่ยมีเงิน มากมายมหาศาล ระดมทุน จัดโปรโมชั่น จ้างอินฟลูเอนเซอร์ จ้างดารา เพื่ออะไร เพื่อให้คนมาโหลดแอปเขาเยอะ ยอมขาดทุนสิบปี เพื่อให้มีคนโหลด แล้วเข้ามาขายของทีหลัง ปัจจุบันนี้เราอยากจะซื้ออะไรอย่างช็อปอะไร เรากดซื้อใน Shopee ใน Lazada ถูกปะ Shopee Lazada มีตัวแทนจำหน่ายไหม ไม่ใช่ ใช่ขายตรงไหม ไม่ใช่ แชร์ลูกโซ่ใช่ไหม ไม่ใช่ แอปพลิเคชันก็คือแอปพลิเคชันนั่นแหละสำหรับร้านค้า ทีนี้ แล้วดรอปริชมันคืออะไร ผมทำดรอปริชขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแต่เป็นแพลตฟอร์มขายอาหารเสริม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมขายอาหารเสริม แต่ผมไม่อยากขายอาหารเสริมไปตลอดชีวิต แต่ผมอยากมีแอปแอปหนึ่งให้เขาลูกค้ากดซื้อกินซื้อใช้และให้เงินเด้ง แต่ผมไม่ต้องขายได้ไหมล่ะ ผมสร้างแอปขึ้นมา แล้วเอาสินค้ามาไว้ ใส่รายละเอียด และให้ทุกคนซื้อกินซื้อใช้ช้อปปิ้ง โดยที่ผมไม่ต้องขายได้ไหมล่ะ แต่แอปผมจะมีแต่เฉพาะอาหารเสริม ความงามสุขภาพ เอาแค่นี้ก่อนได้ไหมล่ะ เราไม่ขายปลาร้า เราไม่ขายช้อน เราไม่ขายส้อม เราขายแต่อาหารเสริมสุขภาพและความงามได้ไหมล่ะ มันก็เลยเกิดเป็นแอปพลิเคชันดรอปริชเป็นแอปขายสินค้า get ไหม เคลียร์ไหมเคลียร์ เพราะฉะนั้นดรอปริชไม่ได้มีตัวแทนจำหน่าย ไม่ได้เปิดรับตัวแทนจำหน่าย ไม่ได้เปิดรับคนมาทำขายตรง เข้าใจใช่ไหมมันเป็นแอปขายสินค้าปกติเลย เคลียร์นะ เข้าใจหรือไม่ นะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาที่นี่ ไม่ได้เข้ามาขายของ ไม่ได้เข้ามาขายของ ไม่ได้เข้ามาเป็นแชร์ลูกโซ่ ไม่ได้เข้ามาทำขายตรง ไม่ได้เข้ามาขายออนไลน์